หนุ่มใหญ่ลองของเจอของจริงท้าวเวสสุวรรณร้องลั่นห้อง ตามรอยอาจารย์โอเล่ไปพิสูจน์อิทธิฤทธิ์ท้าวเวสสุวรรณองค์สีเขียว แจ็คพอตเจอของจริงขนคิงลุก ถูก10ใบเต็มๆตรงๆไม่มีพลาด หนุ่มใหญ่โปรดิวเซอร์ได้ลองของตามรอยอาจารย์โอเล่ไปพิสูจน์อิทธิฤทธิ์ท้าวเวสสุวรรณองค์สีเขียว ที่วัดสำมะโรงจังหวัดเพชรบุรี เมื่อเข้าไปถึงนะครับ ก็ได้กราบพระครูปิยวัชรวงศ์หรือพระอาจารย์อาร์ตเจ้าอาวาสวัดสำมะโรง แล้วก็พูดคุยถึงที่มาที่ไปของท้าวเวสสุวรรณองค์สีเขียว ที่มีอายุกว่า 400 ปีเลยทีเดียวครับ องค์นี้เนี่ยเป็นตำนานที่กล่าวขานในหมู่ชาวบ้านระแวกวัดสำมะโรง ถึงอิทธิฤทธิอิทธิเดชความอัศจรรย์ และแม้แต่ผู้ศรัทธาจากแดนไกลต่างถิ่นนะครับ ก็ยังได้เคยสัมผัสความอัศจรรย์มาแล้ว จนถึงขั้นต้องเดินทางมาขอชมบารมี และกราบกันถึงที่วัดเลยทีเดียวครับ พร้อมกันนี้นะครับหนุ่มใหญ่ก็ได้กราบขอให้พระอาจารย์ ได้เปิดดวงเปิดโชคให้ครับ จากนั้นก็ได้ไปกราบท้าวเวสสุวรรณองค์สีเขียว และอธิษฐานขอเลขตรงๆ3ตัวเลยครับ แล้วก็ได้จับลูกปิงปอง3ลูก ได้เลขที่ออกมาก็คือ 308 ครับ จากนั้นก็เลยลองของเลยครับ สักครั้งแหละครับ ขอความแม่นเลยครับว่าจะแม่นแค่ไหน ซื้อสลากไป 10 ใบเน้นๆในแอปเป๋าตังครับผม ซื้อแบบตรงๆไม่มีกลับกันเลย ผลก็คือ ถูกสลาก 10 ใบเน้นๆตรงๆไม่มีพลาดเลยครับ ร้องเฮลั่นห้องกันเลยทีเดียวนะครับ งานนี้ญาติพี่น้องมากันเพียบเลยล่ะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ รีบลางานล่วงหน้ากลับไปทำบุญที่วัดสำมะโรงด่วนเลยครับ
แต่ตรงที่วัดสร้างไว้ตรงนั้นก็คือ องค์สีเขียวนะท่านร่ำร้องที่จะกลับที่เก่า
อืม
ที่เก่าก็คือวิหารหลังนี้วิหารพระหยกขาวนี่แหละ
ครับ
ค่ะ
คือเป็นโบสถ์เก่าแต่ด้วยว่าถ้าเราจะย้ายไปเราสร้างวิหารหลังนี้หรือเราบูรณะโบสถ์จากโบสถ์เก่าแต่เราไม่ได้ปรารถนาหรือว่าไม่ได้มีความคิดว่าจะเอาท้าวเวสสุวรรณไปตั้งไปบูชาเพราะมันแคบ
ครับ อืม
ตั้งใจทำเป็นหอพระหลวงพ่อห้าพี่น้องหอพระหยกขาวหอพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยที่ตั้งใจทำก็คือทุกอย่างก็มีครบแล้วตรงนั้นแต่ถ้าจะเอาท้าวเวสสุวรรณไปตั้งอ่ะเข้าไป5
ครับ
คน 10 คนเต็ม
เต็ม
อืม
ก็เลยเอาเป็นว่าพอสร้างเป็นองค์เขียวองค์แดงเป็นยักษ์เขียวยักษ์แดงเนี่ยที่ว่า เขามาให้ที่เขาถือเอกสารมาจะขอใช่ขอสร้างให้เนี่ยก็เลยสร้างตรงนั้นว่าเอาไว้เป็นอนุสรณ์ว่าแต่เดิมท่านเคยอยู่ตรงนี้
อืม
แต่วิหารใหม่ที่สร้างนี่ก็คือให้ท่านอยู่ตรงนี้ตลอด ก็คือวิหาร The Ghost Secret
อืม
ก็ใช้วัสดุไม้จะโดยเฉพาะเสา เสาทุกต้นเป็นเสาไม้จากโบสถ์เก่าที่รื้อมาจากสมัย
อืม รื้อมาใช้
อยุธยา อายุ400 ปีอ่ะ
อืม
ยังดีอยู่ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวไปดูสิเนี่ยดีไม่ดีเอามาแกะเป็นคทาวุธเนี่ย
อ๋อเหรอครับอันนี้ก็คือไม้ที่รื้อมาจากโบสถ์
อืม
ใช่ไม้ที่เหลือจากสร้างวิหาร
เก่าโอ้ ครับ
เนี่ย
ใครที่สามารถครอบครองได้อะคะพระอาจารย์คะ
อันนี้ถามว่าใครสามารถครอบครองได้ถ้าท่านจะอยู่กับใคร
อืม
ไม่มีสิ่งอะไรที่จะห้ามท่านได้เลย
อืม
ไม่มีสิ่งอะไรที่จะห้ามท่านได้เลย บางทีโยมมาแล้วจับแล้วต้องแล้วต้องอีกยังไม่ได้
อืม
แต่บางทีมา เดินเข้ามาเห็นผมขอเช่าอันนี้
อืม
ยกถามแบบยกขึ้นมาจับเหมือนแบบว่าไม่มีอะไรมาขัดมาขวางได้คือด้วยศรัทธา
ครับ
คือถ้าบอกว่าท่านอยากจะอยู่กับใคร ท่านก็ได้อยู่
ท่านก็จะไป
ท่านก็จะไป หลายคนที่เช่าบูชาวัตถุมงคลรุ่นที่1ปี 2565 ขณะนี้ยังมารับไม่หมด
ทำไมอะครับ
มีเหตุปัจจัย
มันมีเหตุปัจจัยหลายอย่าง
ไม่มาไม่ได้อะไรอย่างนี้อืม
จ่ายเงินไปแล้วนะ แต่ก็ยังเก็บไว้นะ
ครับ
ใครก็ได้
ใครก็ได้ที่มา
มาแจ้งว่า เคยสั่งเช่าบูชาแล้วก็ได้ชำระปัจจัยไว้แล้ว
ครับผม
วันนี้มาขอรับก็จะให้
อ๋อยังมารับไม่หมดเยอะไหมครับ
ก็ถ้าคิดเป็นมวลเงินก็เกือบ
เขาบอกเลย
500,000 บาท
อืมก็ยังไม่มารับกันเลย
ยังไม่มารับ
อืมโอเค
ติดต่อไปครั้งที่2ครั้งที่3จนเขาเปลี่ยนเบอร์
ครับ
ก็ใจเราก็อยากจะจัดส่งแต่คือมันจัดส่งลำบากเพราะมันไม่มีที่อยู่ให้จัดส่ง
เออ อ๋อ
มีเฉพาะเบอร์ติดต่อแล้วก็
ชื่อกับเบอร์โทรแค่นั้น
ชื่อกับเบอร์โทรแล้วก็
อาจจะยังไม่ถึง
ครับ
สลิปยืนยันเงิน
เวลา
เออ
ยังไม่ถึงเวลาของเขาหรือเปล่าคะพระอาจารย์
ก็ไม่รู้เหมือนกันบางคนติดต่อมานะ
โอเค
แต่ก็ไม่มา มันด้วยเหตุอะไรก็ไม่รู้
ถึงเวลาเขาก็จะมาของเขา โอเค
แต่
นี่ก็ถึงเวลาเราแล้วนะเวลา
บางคนไม่ได้เช่าไม่ได้จองเขาไว้นะไม่ได้สั่งจองเขาไว้
อืม ครับ
มาถึง เนี่ยมาเดินมาดูพระอาจารย์ข้างบนนี่ ให้เช่าใช่ไหมใช่
อื ม
ผมต้องการเช่าองค์นี้ผมต้องการเช่าองค์นี้ยกลงมา
อ่า
แล้วบางคนอ่ะได้ลงมานี่นะ หยิบยกวัตถุมงคลลงมาเนี่ย เลขรหัสแต่ละองค์
ครับ
มันจะตรงกับของอะไรของเขาเลยบางคนก็
อ๋อ
เนี่ยทะเบียนบ้านอันนี้เลขที่บ้านเลขที่บ้านเลขที่สมมติว่าเลขที่29 ก็หยิบท้าวเวสสุวรรณองค์ที่มีเลขท้าย29หรือองค์ที่29อะไรมาประมาณนี้
ครับ อืม อืม อืม
มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่เขาจะไม่อะไรล่ะ
โอเค
เรียกว่าไม่ค่อยจะเหมือนที่อื่นมั้ง
มีสัมพันธ์เนาะ
อืม
ต้องมีบุญสัมพันธ์ต้องมีบุญสัมพันธ์
อืมโอเค
นี่แหละ ปี66วันที่21กรกฎาคม 21 กรกฎาคมปี 66 ก็มี โยม มาที่วัดนี่แหละมาจากบุรีรัมย์ ก็มาถึงก็มา ไม่มาที่ตัวไม่มาตรงนี้ก่อนนะมุ่งไปที่โบสถ์เลยแล้วไปยืนร้องไห้ที่สะพานโค้ง
อืม ผู้หญิงผู้ชายคะพระอาจารย์คะ
ผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่ง
อืม
มายืนร้องไห้อยู่ที่สะพานโค้งตรงนั้น ก็ ดูในกล้องโอ๊ยทำไมเขาเป็นอะไรร้องไห้เป็นวักเป็นเวรเลย
อืม
แล้วก็หายเงียบเข้าไปในโบสถ์จนพระได้เวลา 6 โมงเย็นจะต้องปิดอุโบสถแล้วพระก็บอกว่าโยมได้เวลาปิดโบสถ์แล้วนะครับเขาก็ออก
อืม
มาแทนที่เขาจะไปกราบท้าวเวสองค์เขียวก็ไม่ไปตอนนั้นมีองค์เขียวอยู่องค์เดียวที่ว่ายังเหลืออยู่ที่ว่าเป็นของเก่าแก่คู่กับวัด ก็เลี้ยวมาที่ห้อง ก็ถามว่า มาถามพระอาจารย์ท้าวเวสสุวรรณองค์แดงอยู่ที่ไหนเลยบอกว่าโยมเมื่อก่อนนะเขามีนะแต่ตอนเนี้ย
อา
มันหายไปตั้งนานแล้ว หายไปแต่มันจะมีคำบอกเล่าว่าท่านน่ะรูปลักษณะแบบนี้แบบนี้
อืม
เขาก็บอกว่าท่านอยู่ตรงที่สะพานโค้ง บอกจะอยู่สะพานโค้งได้ยังไงโยมเขาบอกว่าท่านอยู่ที่สะพานโค้ง เขาก็พูดแบบนี้อ่ะบอกเข้ามานั่งสิ เขาก็ มาพูดแบบ ก็พูดว่าท่านไม่เชื่อเหรอท่านไม่เชื่อเหรอว่าโยมมีจริงพูดอยู่ประโยคนี้เราก็ว่า ทำไมพูดประโยคนี้ใครอ่ะไม่เชื่ออะไรท่านไม่เชื่อเหรอว่าโยมมีจริง
อืม
หมายถึงยักษ์ตนสีแดง
อ้อ
แล้วบอกว่าใครครับ นี่โยมพูดถึงเรื่องอะไร โยมพูดถึงเรื่องอะไร ก็เขาก็ลุกขึ้นยืน เลย ก็บอกว่าท่านโยมให้ท่านเห็นหลายครั้งแล้วท่านยังไม่เชื่อหรือว่าโยมมีจริง แล้วถามว่า ใครล่ะ เราก็ถามอีกว่าคือใครใครใครอยู่นั่น สรุปมันมีภาพแวบหนึ่งให้เห็นก็คือภาพยักษ์ตนสีแดงที่ยืนอยู่หน้าโบสถ์ซึ่งผมเคยเห็นด้วยตาเนื้อ
อืม
คิดว่าเป็น ยมทูตคิดว่าเป็นพญายมพะเนี้ย
อืม เข้าใจว่าแบบนั้น
พอกลายเป็นสีแดงแล้วถือกระบองถือคทาวุธ
ครับ อา
แบบน่ากลัวแล้วตัวแดงเฉาอาฉานเลยสูงเทียมโบสถ์อะ
อา
สูงเท่ากับหลังคาโบสถ์เลยอะใหญ่โตมาก ก็ไม่คิดว่าเป็นยักษ์อีกตนหนึ่งที่ว่าเขาเรียกว่าไอ้แดงไอ้แดงใหญ่ไอ้ดำใหญ่เนี่ย
อาครับ
ก็ไม่ได้เคยคิดแบบนั้น สรุปภาพแวบออกมาแล้วบอกอ๋อ ใช่ยักษ์ตนสีแดง ที่อยู่คู่กับวัดนี้ไหมอยู่คู่กับปู่ดำใหญ่ใช่ไหมเขาก็ไม่ตอบ เขากลับเล่าพรรณนาไปถึง อดีตว่าแต่เดิมเขาอยู่กับองค์ปู่ดำใหญ่เนี่ยมาตั้งแต่ครั้งสมัยอยุธยาตั้ง
อา อืม
แต่วัดเก่าแก่ที่ยังไม่ได้ย้ายมาอยู่ตรงนี้
อา
อยู่คู่กันมาเขาย้ายโบสถ์มาก็เอาโยมมาด้วยแต่ด้วยโยมเนี่ยกลิ่นกายไม่เหมือนใครลักษณะไม่เหมือนใคร
อา ครับ
คนมันเอาโยมออกจากโบสถ์ไปโยมทำได้แค่ให้มันเอาโยมออกไปจากวัดไม่ได้มันเอาโยมไปทิ้งไว้ที่คูน้ำหลังวัด
อืม อ๋อ
อืม
ก็อาจจะอยู่ตรงนั้นแต่ยังไม่มีใครเจอ
ใช่ แต่ก็เลยบอกว่าถ้าอยู่ตรงคูน้ำตรงไหนล่ะตรงสะพานโค้งตรงนั้นแต่เขาพูดอ่ะหญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้ที่พูดเนี่ยคือเขา ถ้าเขาพูดได้ขนาดนี้เขาต้องศึกษาประวัติตรงนี้มาแต่มันไม่ใช่
ศึกษาประวัติ อืม
เขาพูดเนี่ยคือแบบเขาเองเขาก็ไม่รู้เรื่องเพราะว่าตรงนั้นคือยักษ์มาประทับเขาไง
ครับ ฮะ
ยักษ์มาประทับทีนี้ก็ เขาก็เล่าว่าโยมโดนทิ้งไว้ตรงนั้นเลยบอกอันนั้นเดี๋ยวผมขุด เขาบอกว่าไม่ต้อง ร่างของโยมมันสลายไปหมดแล้ว
อืม
อืม
แต่ว่าถ้าท่านเชื่อว่าโยมมีจริงขอให้ท่านสร้าง
สร้างมาใหม่
อืม
ขึ้นมาใหม่ สร้างตามที่ท่านได้เห็นสร้างตามที่มีคนมาบอกเลยก็บอกว่า จะสร้างยังไงก็สร้างไม่ได้กุฏิหลังนู้นยังทำไม่เสร็จเลย
ครับ
อืม
เดี๋ยวชาวบ้านจะหาว่า มาอินกับเรื่องพวกนี้จนมากเกินไปว่าอย่างนั้น ท่านก็ ยักษ์ที่มาประทับโยมผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวอีกไม่นานจะมีคนมาเป็นเจ้าภาพ
อ๋อครับ
อืม
วันที่6 สิงหาคมปี66ก็มีคนมาถือกระดาษมา1ใบสเก็ตภาพยักษ์ที่วัดเนี่ย
อืม
ยักษ์องค์แดงนี่แหละมาให้ดู
องค์แดงอ๋ออันนี้ก็คือเป็นภาพสเก็ตมาใหม่
ใช่สเก็ตท่านที่วัดนี่มียักษ์แบบนี้ไหม บอกเคยมีนะแต่ก็ไม่แน่ใจว่าลักษณะจะตรงเป๊ะหรือเปล่าแต่ว่าก็คือเท่าที่เห็นก็คือใกล้เคียงกัน
จะแบบนี้ไหม ครับ ครับ
แต่ไม่มีแล้วแหละเพราะว่า ถูกคนขโมยแล้วเอาไปทิ้งไว้ที่คูน้ำ
อืม
เขาบอกว่า ยักษ์เนี่ยไปเข้าฝันให้โยมมาเป็นเจ้าภาพสร้าง
อืม
รูปปั้นท่านสูงประมาณ
อืม
2.50 เมตร
อืม
ไปบอกว่าอ่ะถ้าโยมจะสร้างเขาบอกว่าแล้วจะต้องให้ช่างเมืองเพชรเป็นคนปั้นด้วย
อืม
อืม
ก็เลยทำเป็นองค์สีแดงที่อยู่ด้านหน้าที่คู่ผ้าขาวข้างหน้าเดี๋ยวโยมไปดูได้เป็นในจุดที่
ครับ อ๋อทำแล้วเรียบร้อย
4 ทำเรียบร้อยพอทำเสร็จอ่ะในวันนั้นก็ เขาก็ที่ว่าวันที่21ที่ว่ามาจากบุรีรัมย์3คนเขาบอกว่าแล้วท่านจะได้ในสิ่งที่ท่านปรารถนาครบทุกสิ่งหมายถึงว่า เคยตั้งปณิธานไว้ว่าถ้ามีโอกาสอยากจะแกะสลักจากไม้แก่นจันแดงจริงๆ1องค์
อืม
แล้วก็เป็นปูนปั้นที่เขามาขอให้ทำนี่แหละนะแล้วก็เป็นองค์เนื้อโลหะสำริดเนี่ยตอนนี้ก็คือทำเสร็จหมดทุกองค์
หมดแล้ว
ก็คือได้หมดท่านก็ไปเรียกของท่านมาองค์แดงเนี่ยคือไปเรียกแรงศรัทธาลูกหลานมาร่วมสร้างก็เท่ากับว่าคือ ตัวหลวงพ่อเองอ่ะจะพูด กับท้าวเวสสุวรรณตอนที่ว่าตอนนั้นยังไม่มีหมายถึงองค์แดงนะบอกถ้าท่านศักดิ์สิทธิ์จริงอ่ะ ท่านต้องสำแดงปาฏิหาริย์ช่วยก็ช่วยคนแหละแต่ว่าท่านต้องเรียกลูกหลานของท่านมาเพื่อพิสูจน์ว่าท่านมีจริงอยู่ในวัดนี้
ช่วย
จึงได้สร้างคู่กันมา จึงได้เกิดมาเป็นว่าองค์เก่าก็เราก็มีองค์เขียวเนี่ยเป็นไม้ใช่ไหมแล้วก็สร้างเป็นองค์โลหะก็เนี่ยอยู่ในวิหารนั่นแหละมีครบทุกอย่างแล้วก็องค์ปูนปั้นท้าวเวสสุวรรณที่คือตั้งใจสร้างคือสร้างไว้แค่นี้แล้วมันก็ได้คนที่มีศรัทธาเป็นลูกเป็นหลานมาสร้าง
ครับ ครับ ช่วยเนาะครับ
ใช่ ก็เท่ากับว่าองค์สีแดงท่านก็ยืนยันความมีตัวตนของท่านจริง คือ
เรียกลูกหลานมาครับ
เรียกลูกหลานมา คือถ้ามันไม่มีคำว่าคนศรัทธาและคนเชื่อว่าท่านไปเข้าฝันไปอะไรเนี่ย
อืม ใช่
ไม่มีทาง
ก็ไม่สำเร็จเนาะ
ไม่สำเร็จไม่สำเร็จ แต่นี่คือทำแล้วสำเร็จ ทำแล้วสำเร็จเดี๋ยวโยมไปดูได้
ครับผม
เนี่ยอย่างองค์สีแดงเนี่ยที่แกะจากไม้จันแดงเนี่ย คนเอาเงินมาถวายก่อนหรอกนะ
อืม
อืม
มาจากบางสะพาน ยักษ์สีแดงไปเข้าฝันให้เลข วันที่30ธันวาปี66เลขออกอะไรไม่รู้แหละ3ตัวตรงข้างบนอ่ะแต่เขาซื้อแค่ไม่กี่บาท
อืม
ก็ได้เงินมา 30,000 กว่าบาท
อืม
แต่ยักษ์ไปให้เลขเนี่ยสองผัวเมียฝันตรงกันว่ามียักษ์ตนสีแดงบอกอยู่ที่วัดสัมมะโรง
อืม ครับ
แล้วเขาก็ได้เงินนะก็เอามาถวาย เราบอกว่าไม่เอาโยมไม่ยังไม่มีไม้ท่านบอกว่ารับไว้ก่อนเพราะว่าท่านจะทำเมื่อไหร่ก็เรื่องของท่านเถอะท่านรับไว้และสรุปสุดท้ายก็ เดือนมกราปี67วันที่28ก็ได้ไม้แก่นจันแดง
อืมมีคนมาถวายเหรอครับ
ลูกศิษย์ไปเที่ยวพม่าแล้วก็ซื้อไม้แก่นจันแดงมาถวาย
อ๋อ
อืม
ซึ่งเขาบอกว่าเขาเห็นลูกยักษ์องค์สีเขียว ในไม้ในท่อนไม้นั้นบอกมันต้องมีเหตุอะไรก็เลยซื้อมา
อืม อืม
อ่า
มูลค่าเป็นแสนบาทนะซื้อมา
ขนลุก
ก็เลยเอามาให้ช่างเขาแกะ เป็นองค์นี้ขึ้นมา
ครับ
อืม
แล้วพอแกะตั้งองค์นี้ได้ไม่กี่วันตั้งวันที่31มีนา67วันที่วันจักรีอ่ะวันจักรีใช่วันจักรีก็เดือนเมษา
อืม ครับ
ค่ะ
มีโยมาจากกรุงเทพ ก็มาเห็นองค์สององค์ตั้งคู่กันแต่ว่าองค์เนื้อสำริดที่ว่าองค์ปู่ดำใหญ่เราทำไว้แล้วแต่องค์ของปู่ ท้าวเวสสุวรรณองค์สีแดงยังไม่ได้ทำ
ยังไม่ทำครับ
หลวงพ่อไม่ทำมั้งบอกไม่มีปัญญา
อ๋อ
ไม่มีปัญญาหรอกเพราะว่าลองคุยกับช่างแล้วช่างเขาตีราคาไว้สูงพอสมควรเป็นล้าน
อืม
เป็นล้าน
ไม่มีปัจจัย
ใช่ ไม่มีปัจจัย ก็เลยพอสรุปสุดท้ายตรงนั้นก็ เขาบอกถ้าผมเป็นต้นบุญให้ล่ะ
อ่า
อ่ะได้
ครับ
จะน้อยจะมากเราก็ไม่ได้ปฏิเสธแล้วเราไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องได้มาก
ครับ
อยู่เขา ก็เกิน500,000ถวายอ่ะ
โหขนลุก
เป็นต้นบุญเพราะว่าองค์ท้าวเวสองค์เนี้ย1 ล้านบาทเฉพาะค่าช่างที่ทำยังไม่เกี่ยวกับการจัดงานพิธีกรรมต่างๆแต่ได้เงินแบบมันขนลุกอ่ะ
อืม
ทุกคนแบบต่างคนต่างที่มาใช่ไหมคะ
ใช่ต่างคนต่างที่มา
อืม
เพื่ออะไรเขาบอกท่านนะไปบอกผมว่ามาเป็นเจ้าภาพ
อืม
มาไปช่วยสร้างฉันที
อืม
องค์สีแดงเนี่ยแต่องค์สีเขียวเนี่ยถามว่าท่านก็มีอิทธิฤทธิอิทธิเดชของท่านก็ตามที่ว่าผู้งานลูกหลานก็ได้กันเยอะแต่หมายถึงว่าองค์สีแดงเนี่ยคือเท่ากับว่าวัดสัมมะโรงอ่ะมันเป็นคำตำนานว่ามียักษ์สองตน
ครับ ครับเพื่อมาให้ครบ
มาให้ครบ นี่แหละ
อืม
ก็เลยการตอนนี้ก็อยู่ทั้งสององค์
ได้ครบแล้ว
ได้ครบแล้วทุกอย่าง ถามว่ามีคนบอกมีความคิดจะสร้างหรือไม่ผมว่าไม่สร้างแล้วยักษ์ไม่สร้าง เราได้เราครบแล้วพอ
อืม
คือมัน ยังไงล่ะเราหวังไว้แค่นี้จะเกินเลยไปกว่านี้ขนาดมีคนมาถวายปัจจัย ออกสร้างขนาดความสูง16 เมตรนะ
โอ้
8 วา บอกไม่เอาไม่มีที่
ใหญ่ใหญ่จัด อืม
ถึงมีที่ก็ไม่เอา
อืม
เพราะว่า มันจะกลายเป็นการแยก ยิ่งสร้างมากมันเท่ากับยิ่งแยกบารมีนะยิ่งแยกกัน
อื ม
ความเข้มความขลังก็เหมือนกับถูกแบ่งแยกกัน
ครับ
ค่ะ
มันจะกลายไปไหว้ตรงนี้ทีไหว้ตรงนี้ไหว้ตรงนู้นไหว้ไปทั่วเลย
ใช่